สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากพูดถึงเรื่องเพศ หลายคนคงนึกถึงเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องลามกนะคะทำให้สังคมไทยค่อนข้างที่จะไม่ยอมรับ ถ้าหากมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างเปิดเผย วันนี้รู้รักไวยใสจะพาไปดูกันค่ะ ว่าถ้าหากมีพื้นที่สาธารณะ ให้พูดคุยเรื่องนี้กันอย่างเปิดเผย จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ นักศึกษากลุ่มนี้ยังกล้ากล้ากลัวกลัวเมื่อเจ้าหน้าที่ให้ลองฝึกสวมถุงยางอนามัยกับอวัยวะเพศจำลอง ทั้งที่เรื่องนี้มีสอนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา แต่เนื่องจากสังคมไทยยังค่อนข้างให้ข้อจำกัดในการพูดคุยเรื่องเพศอย่างเหมาะสม
ก็สังคมไทยอะค่ะ ก็ปิดกั้นสังคมไทยไม่ค่อยยอมรับเรื่องแบบนี้เท่าไหร่อะค่ะพี่หนูคิดว่านะคะ
ก็ปิดกั้นค่ะ ส่วนมากมีแต่วัยรุ่นพูดคุยกันค่ะ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะครับ มันเป็นเรื่อง ที่ต้องป้องกันนะ
นักสังคมที่ทำงานให้คำแนะนำเรื่องเพศที่เหมาะสมกับวัยรุ่น บอกว่าการมีพื้นที่ให้เด็กและเยาวชน ได้พูดคุยเรื่องเพศที่เหมาะสมนั้น เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับสังคมไทย
คิดว่าเรื่องเหล่านี้นะคะมันเป็นมิติหกด้านที่เด็กและเยาวชนเราเนี่ยควรจะได้รับรู้ แต่ผู้ใหญ่เวลาที่มองหรือว่าสังคมเราเวลามองเวลาคุยถึงเรื่องเพศกันปุ๊บเนี่ยก็มองว่าคุยถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ จริงๆเนี่ยทุกวันนี้นะคะเรื่องของเพศศึกษาเนี่ยคือเขามีการสอนให้ครอบคลุมทุกมิตินะคะ แล้วก็การที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ข้อมิติอย่างนั้น พี่ถือว่าในในสังคมไทยเรายังน้อย
แต่เรื่องนี้นักอนุรักษ์นิยมหลายคนไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขาคิดว่ามันจะเป็นเหมือนการชี้โพรงให้กระรอก แต่ก็มีหลายองค์กรที่จะพยายามเปิดมิติใหม่ โดยการสร้างพื้นที่ให้เด็กและเยาวชน ได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องเพศในสิ่งที่พวกเขาควรจะรู้
ก็มีรู้สึกดีเพื่อจะได้เตือนประชาชนและนักศึกษาให้มีการระมัดระวัง เรื่องมีการมีเพศสัมพันธ์
ก็รู้สึกดีค่ะ ทำให้อะไรรู้สึกการป้องกันเรื่องต่างๆมากขึ้นนะคะ
ค่ะก็รู้สึกดีค่ะที่ได้รับรู้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเพศนี้มากขึ้นได้รู้จักการป้องกันค่ะ
คิดว่ามันดีครับ คนในสังคมไทยจะได้เออลดการเป็นโรคเอดส์ได้ลดลงครับ
แต่การเปิดแต่เพียงพื้นที่ไว้ แล้วรอเยาวชนเข้ามาหานั้น ยังเป็นเรื่องยากอยู่ เพราะเด็กส่วนใหญ่จะอาย หากจะเข้ามาศึกษาข้อมูลต่างๆ ฉะนั้นวิธีการที่จะเข้าถึงพวกเขาได้นั้น ต้องมีกิจกรรมที่ดึงดูด อย่างการนำนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงมาเป็นสิ่งดึงดูด
อันดับหนึ่งตัวเขาเองก็คงจะ มีความรู้ติดตัวแล้วก็อาจจะ เกิดความตระหนักขึ้น อันที่สองก็คือการบอกต่อเพื่อนนะครับเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาจะคุยกันบอกต่อกันว่าฉันไปได้ความรู้ตรงนี้มาแล้วก็ไปคุยสู่กันฟังนะครับมันจะเป็นการบอกต่ออย่างนี้ครับ
ผลสำรวจจากหลายสำนักมีข้อมูลที่น่าสนใจว่าทัศนคติเรื่องเพศของเยาวชนไทย ชายร้อยละเจ็ดสิบแปดและหญิงร้อยละสี่สิบสองเห็นว่าการมีเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นไม่ใช่เรื่องผิดและเป็นสิทธิส่วนบุคคล ส่วนสาเหตุที่ทำให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ร้อยละหกสิบสี่คือความรัก ส่วนร้อยละสี่สิบหกมาจากความใกล้ชิด ผลสำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พบว่าวัยรุ่นหญิงอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ร้อยละสามสิบหก เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว
พี่มีความคิดว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะควรที่จะให้ความรู้และก็เปิดโอกาสพื้นที่ให้เด็กได้คุยในเรื่องเรื่องเพศได้นะคะเพราะว่าถ้าเด็กได้เรียนรู้ที่โรงเรียนก็คือได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนแล้วก็มีคุณครูที่คอยที่จะให้ความรู้กับเขาตรงนี้อย่างเหมาะสมแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณครูมีทัศนคติที่ไม่ดีนะคะตรงนี้มันก็คงจะเป็นในทางลบอยู่แล้วแต่ว่าถ้า โรงเรียนนั้นมีคุณครูที่มีทัศนคติที่ดีต่อเรื่องเพศก็จะเป็นเป็นความโชคดีของเด็กแต่คิดว่าโรงเรียนเนี่ย น่าจะเป็นพื้นที่ที่จะให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องเพศศึกษาได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ในเมื่อทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องเพศของวัยรุ่นไทยว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องปกติ และเป็นการยากที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงความคิดของพวกเขาได้ เพราะสภาพสังคมในปัจจุบันได้เปลี่ยนไปเป็นอีกยุคแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องพอจะทำได้ในขณะนี้ ก็คือการให้ความรู้ที่ถูกต้องและเหมาะสมกับวัยรุ่น เพื่อที่พวกเขาจะสามารถนำไปใช้เป็นเกราะป้องกันตนเอง ให้รอดพ้นจากความเสี่ยง ภายใต้สภาวะสังคมที่มีอันตรายอยู่รอบด้านของทุกวันนี้
พื้นที่สำหรับพูดคุยเรื่องเพศอย่างเหมาะสมในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะหลายคนยังเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องลามกไม่เหมาะสมกับจารีตประเพณีในบ้านเรา แต่จริงๆแล้วเด็กวัยรุ่นน่าที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะ เพื่อที่พวกเขาจะได้รู้เท่าทัน และก็ป้องกันตนเองจากปัญหาต่างๆได้อย่างถูกวิธีมากขึ้นค่ะ พบกับรู้รักไวยใสได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ